สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cookie Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกับตัวละครตัวใหม่นั่นเองนะครับ หรือก็คือบอมนะครับหรือปู่บอมนะครับที่ทุกคนเรียกกันนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าสกิลแต่ละสกิลของตัวบอมมีอะไรบ้างนะครับ ตัวบอมนะครับสกิลแรกก็จะเป็นการโจมตีนะครับ เป้าหมายเดี่ยว เป็นจำนวน พลังโจมตีเนี่ย330%ของพลังโจมตี แล้วก็เป็นการตัดคิวทั้งหมดเป็นระยะเวลา 30%นะครับ2 turn ด้วยกัน ส่วนสกิลถัดมาเป็นสกิล ultimate นะครับ ก็เป็นการโจมตีในแถวเดียวกันนะครับ เป็นจำนวน 3 ครั้ง เป็นทั้งหมด 195%ของพลังโจมตี แล้วก็มีโอกาส 100%นะครับ และ 50%สำหรับคนในแถวเดียวกันนะครับ ในแถวหน้าเนี่ย ที่ไม่ใช่เป้าหมายหลักนะครับ ทำการตัดคิวนะครับ เป็นจำนวน 45%ระยะเวลา 2 turn ด้วยกัน สกิลไฮไลท์นะครับคือ passive นั่นเองนะครับ ตัวปู่บอมนะครับ โดยการเริ่มเกมจะมีการแจกนะครับ ตัว passive skill ว่องไวนะครับ ให้กับเพื่อนที่อยู่รอบตัวของปู่บอมนะครับ อันนี้เป็นสกิลที่ยังไม่ 5 ดาวนะครับ อธิบายว่าตัวการแจก passive แจกยังไงนะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่าผมเอาตัวปู่บอมวางไว้ตรงกลางนะครับ ตัวปู่บอมจะมีการแจก passive skill ให้กับเพื่อนที่อยู่รอบตัว รอบตัวนี้ที่ก็คือใต้บน ล่างแล้วก็หลังนะครับ ถ้าเกิดผมเอาปู่บอมไปไว้ข้างหลังนะครับ ตัวที่จะได้สกิลก็จะเป็นตัวจีนอสนะครับ ตัวพาซึมากิแล้วก็ตัวหน้ากากหวานแทน อันนี้ก็คือจะเป็นการแจกตัว passive ว่องไวนะครับ ตัว passive ว่องไวคิดยังไงบ้างนะครับ ก็คือ passive ว่องไวเนี่ย จะแจกให้กับทุกคนนะครับที่ไม่มีสกิลกัน critical damage นะครับ ก็คือสมมุติว่าตัวสมมุติตัวนี้นะครับ ยุงแดงยุงแดงเนี่ยจะมีสกิลการ damage ที่ไม่ติด cri นั่นเอง สมมุติว่าตัวไหนก็ตามที่โจมตียุงแดงมานะครับ และเขาไม่ติด cri damage จะถูกลดลงไปทั้งหมด 30%ทันที อย่างเช่นตัวทัตสึมากิ V2 ก็เช่นกัน อันนี้ก็จะลด 30%นะครับ ยุงแดงลดเยอะกว่า ทีนี้ตัวปู่บอมถามว่าตัว Passive Skill เนี่ย คำนวณยังไงนะครับ ก็คือถ้าเป็นการโจมตีฮิตเดียวนะครับ จะลดสูงสุดนะครับ ยิ่งเป้าหมายโจมตีฮิตน้อยจะลดเยอะนะครับ อย่างเช่น ถ้าปู่บอมโจมตีธรรมดาโจมตีโดยตรงปึ๊กทีเดียวนะครับโจมตีธรรมดาเนี่ยจะสมมติว่าค่าพลัง100ก็จะถูกลดไป 60 จะเหลือแค่ 40%ที่จะเข้าตัวนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้า ตัวยุงแดงร่าง2นะครับ สมมุติยุงแดงผมโจมตีทั้งหมด 5 ล้านนะครับ แต่ยุงแดงเนี่ยมันจะเป็นการโจมตี2ฮิตด้วยกันนั่นคือการทิ่มเข้าไปดอกแรกเนี่ยก็คือจะเป็น damage เล็กนะครับ แล้วก็ damage ใหญ่จะเป็นการระเบิดรอบ2เนี่ยก็คือ damage มันจะถูกคิดเป็นลดไป 48%ของทั้งหมดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการคำนวณ เดี๋ยวผมจะอธิบายไว้ตรงช่องแคปชั่นให้นะครับว่ามันลดไปอะไรยังไงเท่าไหร่กันบ้างเผื่อเพื่อนๆอยากจะไปคำนวณกันก็ตามสะดวกนะครับก็คือง่ายๆถ้าเกิดตัวไหนที่โจมตีเยอะนะฮะหลายฮิตอย่างเช่นตัวทัตสึมากิร่าง2เนี่ยจะโจมตีทั้งหมด3ฮิตด้วยกันตัว3ฮิตเนี่ยจากทั้งหมด 100% จะถูกลดไป 36% นะครับสำหรับตัวที่ไม่มี skill ตัว ป้องกัน damage ที่ไม่ติด cri นั่นเอง ทีนี้ถามว่าแล้วเราจะวางตัวยังไงนะครับก็พยายามนะครับอย่าให้ตัวที่เป็น ตัวที่มี skill กัน cri อย่างเช่นทัตสึมากิร่าง2หรือจะเป็นตัวยุงแดงเนี่ยให้อยู่ในแนวเดียวกับปู่บอมนะครับเพราะว่ามันจะไม่ได้ผลของ passive ตัว passive ที่ได้จะมีแค่หน้ากากหวานตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ไม่แนะนำนะครับให้วางในแนวเดียวกันก็คือไม่วางหน้าก็วางหลังนะครับโดยที่อาจจะต้องโยก ตัว damage เราไปไว้ข้างหน้าแทนอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแต่ว่าแนะนำว่าให้วางประมาณนี้จะดีกว่านะครับก็คือ วางแถวหน้านั่นเองนะครับ ทีนี้ถัดมานะครับเราอธิบาย skill ต่อ ตัว skill core ของปูบอมนะครับตัว core พื้นฐานนะครับขั้นพื้นฐานเนี่ยที่ใช้ พวกสายอาวุธนะครับสายต่อสู้แล้วก็สายเทคนิค3ตัวเนี่ยเราจะได้ไฟลูกไฟเป็นจำนวน3ลูกต่อ turn ตลอดนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเรายังได้อัตราการบล็อกนะครับเป็นจำนวน 30% ตลอดเกม ถ้าเกิดว่า ทีมไหนนะครับที่เน้นอัตราบล็อกเยอะๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าเอาปู่บอมมาใช้แล้วก็เน้น block rate เนี่ยเยอะเนี่ยจะได้เปรียบนะครับเพราะว่ามันจะมีพวก skill set อย่างเช่นเซตนี้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู โอเคเซตตัวนักมายากลนะครับเพราะว่านักมายากลเนี่ยเขาระบุไว้ว่าถ้าเกิดมีการบล็อกขึ้นมาเนี่ยจะมีการ heal เลือด 10% นะครับของ damage ที่ถูกโจมตีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายิ่งตัวเราหนานะครับแล้วเราถูก damage หนักๆเนี่ยโจมตีและมันเกิดติดบล็อกขึ้นมาเนี่ยเราก็อาจจะมีการพลิกเกมได้ก็คือตัวเราอาจจะยืนได้จน ยืนได้นานขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับก็ เรามาอธิบาย skill กันต่อนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็น ที่เป็น skill highlight ก็คือการแจก ตัวเขาเรียกว่าความยืดหยุ่นให้กับเพื่อนทุกคนในทีมนะครับโดยที่เพื่อนทุกคนในทีมเนี่ยจะได้รับโล่ความยืดหยุ่นหรือก็คือเรียกง่ายๆก็คือโล่ของปู่บอมนะครับเป็นจำนวน 100% ของ ค่า HP สูงสุดของแต่ละคนนะครับผมยกตัวอย่างก็คือตัวปู่บอมนะครับค่า HP อยู่ที่2ล้านตีไปกลมๆ2ล้าน7นะครับ ใน turn แรกเนี่ยปู่จะได้โล่เป็นจำนวน2ล้าน7นะครับของค่า HP เนี่ยมา ป้องกันตัวเองไว้แต่ถ้าเกิดในจำนวน3 turn นะครับ ไม่มีใครตีปู่ไม่มีใครตีปู่บอมเลยเนี่ยโล่มันจะทบไปเป็น2ล้าน7ในตาที่1แล้วก็2ล้าน7ในตาที่2และ2ล้าน7ในตาที่3พอมันรวมกันแล้วมันจะกลายเป็นทั้งหมด8ล้านนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงก็คืออาจจะโล่เนี่ยมันจะถูกทำลายไปบ้างอยู่แล้วนะครับในแต่ละตาเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้ว damage ที่เป็น damage หนักเนี่ยก็จะเป็น damage หมู่กันซะส่วนมากนะครับ เพราะฉะนั้นไม่น่ารอดแน่นอน น่าจะโดน อาจจะโดนทำลายโล่ในตาแรกอะไรอย่างนี้ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถามว่าทำไมเขาถึงเขียนว่าที่สูงสุด 480% เพราะเนื่องจากว่าโล่เนี่ยพอเรา turn แรกเนี่ยมันก็จะเป็น 100% ใช่ไหมครับ พอ turn ที่ 2 ก็จะเป็น 200% turn ที่ 3 ก็เป็น 300% อีก 180% มาจากไหนนะครับ ก็เป็นการมาจากโล่ของตัวหน้ากากหวานนะครับ ที่จะแจกให้ตอนเริ่มเกมเป็นจำนวน 30% ของ HP ของแต่ละคนนะครับ นอกจากนั้นก็อาจจะไปผนวกกับตัว Tank Top Master นะครับ Tank Top Master เนี่ยจะแจกโล่เป็นจำนวน 20% ของแต่ละคน เพราะฉะนั้นเวลาเรามาบวกกันแล้วเนี่ย ถ้าสมมติเราบวกของ Tank Top กับตัวหน้ากากหวาน 50 และยังบวกของอูบอมไปอีก 300 นะครับ มันจะกลายเป็น 350 ถามว่าทำไมมันถึงเป็น 480 นะครับ เพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวต่อไปนะครับ มันจะมีตัวอย่างเช่น Hellfire Flame เข้ามา แล้วมันจะเป็นการสร้างโล่เข้าไปอีก เพราะฉะนั้น ตัวนี้มันก็คือเป็นเกจที่ทางเกมเขาตั้งไว้เพื่อให้ไม่เกินนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันจะเกินระบบเกมแล้วมันจะคำนวณไม่ได้นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้โล่มันจะอยู่ที่ 400% ไม่ใช่ 480 นั่นเองนะครับ ตอนนี้มันถูกปรับเป็น 480 แล้ว เพราะว่ามันจะมีทั้ง เดี๋ยวจะมีทั้งโซนิกร่าง 2 ก็มีโล่เช่นกัน อันนี้ก็เลยทำเผื่อไว้ก่อน 480% นั่นเองครับ โอเค ทีนี้มาถามว่าเรา มาจัดทีมกันยังไงดีกว่านะครับ ทีมเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่มีจีนอสเนี่ยผมแนะนำว่าอาจจะสลับเอา จีนัสหรือว่าดรจีนัสนะครับ หรือว่าจะเป็น ตัวเด็กก็ได้นะครับ เอามาไว้แทนทีนี้ ถ้า เป็นไปได้เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เน้นทัตสึมากิเป็นหลักใน core ปู่บอมนะครับจ๋าๆเลยนะครับ เพราะว่า บอกได้เลยว่าจีนอสเนี่ยถ้าปั้นไม่สุดจริงๆจะทำอะไรไม่ได้มากใน core ปู่บอมนะครับ เพราะว่าผมลองมาแล้ว โอเค เดี๋ยวผมลองให้ดูดีกว่าว่าทีมผมเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นผมใช้แฟชนะครับ เป็นสายอาวุธ แล้วก็ใช้หมาเฝ้าบ้านยืนหน้า แล้วก็มีปู่บอมนะครับ ส่วน damage หลักก็จะเป็นจีนอสกับทัตสึมากินะครับ โอเค เรามาดูกัน ต้องบอกว่าพอการเข้ามาของตัวปู่บอมเนี่ยมันทำให้ meta ค่อนข้างเปลี่ยนค่อนข้างแบบเห็นได้ชัดเลยครับว่าจีนอสเนี่ย จะไม่ค่อย สู้ได้เท่าไหร่อ่ะเรามาดูกันดีกว่าครับ โอเค เห็นไหมครับปุ๊บนะครับ มันก็จะสร้างโล่ขึ้นมา ในโล่แรกก็จะเป็นโล่ของหน้ากากหวาน แล้วก็ซ้อนทับด้วยโล่ของปู่บอมนะครับ อันนี้ผมคูณเป็น speed คูณ1ให้ดูนะครับ อันนี้ครับปุ๊บ เห็นไหมครับจีนอสกระโดดเข้าไป ulti ปึ้ง แทบจะไม่เข้าเลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือดค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขาสร้างโล่แล้วก็โล่ของหน้ากากหวานเนี่ย damage ของจีนอสผมจะไม่เข้าเป็นเรื่องปกตินะครับ ทีนี้จะเห็นได้ว่าสถานะ frost เนี่ยใน meta ของปูบอมเนี่ยเป็นไปได้อยากให้เพื่อนๆลองหาตัว เขาเรียก buff เกียร์ที่ไว้สำหรับเพิ่มอัตราการติดของตัว อัตรา force นั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ติดเนี่ยจะมีปัญหาใช่ไหมครับ ยุงปาดก็ไม่เข้า เพราะว่ายุงจะถูกลด damage ไปเกือบ60 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ 48%ด้วยกัน เพราะฉะนั้น ในช่วง 3 turn แรกเนี่ยเป็นโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างยากที่ยุงจะปาด
เครือข่ายที่มีคลื่นมากที่สุด
ulti เข้านะครับ ยกเว้นจะมีการกระหน่ำ damage อย่างเช่นเนี่ยครับจีนอสเป่าเห็นไหมครับ
ครอบคลุมที่สุด
แต่ damage ยุงก็ค่อนข้างแรง
ในทุกพื้นที่
เพราะฉะนั้นโล่จีนอสก็แตกเรียบร้อยนะครับ
เร็วที่สุด
แต่เราจะเห็นได้ว่า damage ที่มันเข้าเนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะเป็น damage ของตัวทัตสึมากิร่าง
แรงที่สุด
2 อย่างเดียวเลย โอเค อันนี้ โล่เขาก็เริ่มแตกนะครับมันจะจางๆนะครับ
เพื่อประสบการณ์ที่ดีที่สุดของคุณ
ไอ้จางๆเนี่ยมันแปลว่าโล่แตกไปแล้วนะครับ
ในทุกความต้องการ
แต่ว่า เขาก็ยังให้เห็นสภาพร่างโล่อยู่กันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตา2 เนี่ยมันก็จะสร้างโล่มาใหม่
ตอบสนองทันใจ ในทุกไลฟ์สไตล์
โอเคเนี่ยครับ จะเห็นได้ว่าหลักๆแล้วในคอปู่บอมเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าใครปั้นได้นะครับให้ปั้น
และไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เราจะอยู่กับคุณทุกที่
ทัตสึมากิให้สุด
เพื่อการใช้ชีวิตของคนไทยทุกคน เครือข่าย
นะครับ ให้ปั้นทัตสึมากิให้สุดนะครับ เพราะว่าทัตสึมากิอ่ะถ้าผมบอกได้เลยว่าถ้าปั้นตัวหนึ่งอ่ะก็คิดว่าน่าจะแบกทีมได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว โอเคเนี่ยครับ อันนี้เข้า turn ที่2ส่วนใหญ่แล้วถ้าเล่นคอปู่บอมอาจจะต้องใจเย็นนิดนึง เพราะว่ามันอาจจะลากยาวไปประมาณ turn 4 turn 5เลยครับ เนี่ยครับ ตอนนี้กลายเป็นว่าแต่ ช่วงตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่าจีนอสผมยิงแทบไม่เข้าแล้ว อาจจะเพิ่ม speed นิดนึงนะครับ เพราะว่าเกมมันจะยาว จะเห็นได้ว่าถ้าตัวไหนติด force เนี่ย โอกาสที่เราจะชนะเนี่ยค่อนข้างสูง แต่ถ้าไม่ติด force เนี่ยเตรียมตัวแพ้ได้เลยครับ เพราะว่า damage หลักตอนนี้ของผมแทบจะเป็นทัตสึมากิตัวเดียว เห็นไหมครับ ยุงเริ่มปาดเข้าแล้ว เพราะว่า โล่มันบางนะครับ จีน้อยก็ลงไปนอนแล้ว โอเค เรากำจัดตัวปัญหาของเขาไปได้ตัวหนึ่งครับ ก็คือตัวแฟลต เพราะว่าเขาค่อนข้างปั้นแฟลตพอสมควรนะครับ เพราะว่าเรายิงโล่แฟลตไม่แตก โอเค หน้ากากหวานมาอีกรอบ จะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นอีกทริคนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวไหนตายนะครับ หน้ากากหวานไม่ buff ให้นะครับ ก็คือปล่อยตายไปเลย อันนี้ยังโล่ยังแน่นนะครับ เพราะว่า หน้ากากหวานไม่ค่อยมีใครมายุ่งนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือหน้ากากหวานได้รับ ตัว skill passive ของปู่มาด้วยนะครับ ก็คือลด damage อ่ะผมลืมไปก็คือง่ายๆจีนอสแทบไม่ได้รับป้องกันซับ damage เลยครับ ที่ซับได้คือเลือดตัวเองล้วนๆ เรามาดูกัน ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า อันนี้ก็คือจะเข้าทางที่4เนี่ยจะไม่มีการเสกโล่ให้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือโล่ก็จะ หมดแล้ว ตอนนี้ก็คือเรามาวัดกันที่ damage pure ๆแล้วนะครับ อาจจะเห็นได้ว่าผมอาจจะผิดนิดนึงก็คือ เนี่ยครับมันเป็นข้อสังเกตก็คือไม่ติด frost พอไม่ติด frost ปุ๊บชีวิตก็เปลี่ยน อาจจะต้องไปอัปเกรดตัวทัศมิกิมาเพิ่มนะครับ โล่ของตัวจีนอสก็ยังอยู่ อันนี้เราได้เปรียบเพราะว่าหนึ่งคือเราปู่บอมมากันหน้ากากตัว damage จากจีนอสแล้วก็ตัวยุงแดงนะครับทำให้เรารอดได้นะครับ โอเค ก็ไม่มีปัญหาตานี้ชนะไปนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยบอกได้เลยว่าใช้คอเคโลมาสู้เนี่ยสู้ไม่ได้เลยครับ เพราะว่าหนึ่งคือจีนอสเป่าโล่ไม่แตก พอโล่ไม่แตกเสร็จปุ๊บ การที่จะโดนเขาอยากจะพลิกเกมเนี่ยยากมาก เพราะว่า คอจีนอสในคอกิโลเนี่ยจะต้องเป่าให้โล่เกือบจางให้ได้ครับ แต่ถ้าเกิดจางไม่ได้เมื่อไหร่ปุ๊บก็นะครับ เตรียมตัว เปลี่ยน meta กันเลยได้เลย นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนมี item ของ Genos ที่ค่อนข้างแน่นแล้วเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ หมายถึงว่าให้ถอดของ Genos นะครับ ยกตัวอย่างมาดูของผมก่อนก็ได้นะครับ ก็คือ ผมจะเน้นก็คือเน้น critical 94% เลือดอาจจะไม่เยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะแตกต่างกับพวกระดับ top นะครับ ของผมเลือด 507,000 5 ล้าน7ของคนระดับ top 5 คนเนี่ยไล่ตั้งแต่คนแรกนะครับ คนแรกเนี่ยเลือด6ล้าน7เห็นไหมครับ มันต่างกัน1ล้าน แล้วก็ของเขาอ่ะมีทาง HP เปอร์เซ็นต์อันนี้ค่อนข้างดี แล้วก็อันนี้เขาใส่ speed มาชิ้นหนึ่งเอาไว้สำหรับกันหน้ากากหวานตายนะครับ คนนี้น่าจะเดี๋ยวนะไม่แน่ใจเขาเปลี่ยนหรือยัง อันนี้7ล้าน7อันเนี้ยผมแนะนำว่าใครไม่มีชุดคีนะครับ เน้นเลือดไปเลย แต่ว่าคนนี้เขาโชคดีเขามี HP 4 ช่องเลย แล้วก็อันนี้คนนี้ก็ ดีเหมือนกัน ได้ชุดนี้มานะครับ อิจฉามาก โอเค ประมาณนี้ ก็ถ้าเกิดว่าแนะนำนะครับ ก็คือให้ปั้นเลือดนะครับ ของตัว ปู่บอมเนี่ยให้เยอะแล้วก็หน้ากากหวานเช่นกัน แล้วก็ตัว damage หลักอย่างเช่นทัตสึมากิเนี่ยผมแนะนำว่าดันได้ดันสุดเลยนะครับ damage หลักเนี่ยที่แนะนำให้ดันนะครับ ให้ดันจากการ์ด อาวุธก่อน อย่าเพิ่งไปดันเปิดช่องนะครับ เพราะว่าเปิดช่องเนี่ย damage มันเพิ่มไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ตัว damage ที่มากนะครับ มันจะมาจากการ์ดอาวุธ กับตัวอันนี้นะครับการ์ด buff นะครับ3อย่าง แล้วก็พยายามนะครับหา Attack เปอร์เซ็นต์ให้ได้ในช่องโจมตีฮีโร่ อันนี้ผมรีแล้วไม่มาสักทีก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็อันนี้คลาส S เนี่ยให้หาเป็น Attack 3 แถวปกติอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้ผมแนะนำว่า สาย buff สายพลังอันนี้นะครับ ให้หาที่มันเป็น ตัวฮิตตัวนี้นะครับ ที่มันเป็นฮิตมาไว้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ฮิตเนี่ยโอกาสที่มันไม่ติดเนี่ยมันพอมันสูงเนี่ยมันกลายเป็นว่า force มันไม่ติดทัตสึมากิก็จะไม่มีประโยชน์เลยในเกมนั้นๆนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าควรจะ หาไว้นะครับ หาไว้ใช้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปปู่บอมก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้ดูอันดับ arena ก่อน อันนี้ก็โดนตบลงมาเรียบร้อย เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า ระหว่างเกมที่ผมแพ้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นเกมที่ผมยังใช้คอเคียโรอยู่ จะเห็นในข้อแตกต่างนะครับว่าแต่ก่อนเนี่ยคนนี้ก็คือคุณเซเนี่ย มักจะมาตีผมบ่อยๆในคอเคียโรแต่สู้ไม่ได้เพราะว่า เคียตัวจีนอสผมเป่าแตกนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันไม่แตกแล้วมันกลับกันแล้ว เพราะว่าโล่มันหนามาก เนี่ยครับปึ้งยิงปุ๊บ ยุงโล่แตกทัดโล่แตกแต่ว่าไอตัวที่เราจะกำจัดจริงๆ ก็คือตัวหน้ากากหวานหรือว่าตัวปู่เนี่ยไม่ตายครับโล่หนามาก เพราะฉะนั้น อันนี้ปัญหานะครับ และอย่างหนึ่งก็คือตัวตอนนี้เนี่ยทัตสึมากิผมยังโจมตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ อันนี้ทีเดียวยุงปาดแตกเห็นไหมครับข้อแตกต่างระหว่างโล่ คอปู่กับคอเคียโรก็คือ คอปู่เนี่ยมันอย่างน้อยๆมันการันตีว่าเราจะไม่ตายในตอนทิ่มดอกแรกนะครับ ถึงแม้เราจะตายอาจจะตายนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตายแบบเฉียบพลันขนาดนั้น เพราะถ้าเกียโรนี่ก็คือเข้าเนื้อเต็มๆ แต่คอปู่เนี่ยอย่างน้อยๆยังมีตัวโล่100%ของเลือดมากันนะครับ โดยที่ถ้าเกิดว่ามันเป็นคอเกียโรเนี่ยเราต้องรอเขาตีเราเลือดลดไปจำนวนหนึ่งก่อน เราถึงจะได้เลือดเกรด2มา แต่นี้ก็คือเราได้มาการันตี100%แล้วเอาไว้กันพวก damage หนัก อันนี้ก็คือเกโรก็ตายเรียบร้อย อันนี้ทีมนี้น่าจะแพ้เพราะว่าเขาใช้ damage เป็นยุงนะครับ ทีมผมจะแพ้ยุงเป็นหลักเพราะว่าผมไม่ได้เปิดอาวุธ3ดาวยุงมา แต่ถ้าขั้นใดยังมีอาวุธ3ดาวยุงอย่าเพิ่งถอดยุงมานะครับ ยุงเล่นได้นะครับ ในคอปูบอมนะครับ ใช้คู่กับตัวทัตสึมากินี่โอเคเลย แต่อาจจะต้องปั้นหนักนิดนึง เนี่ยครับไม่ติด 2 ตัวนะครับ ตัวบนกับตัวซอมบี้แมนกับตัวหน้ากากหวานก็ไม่ติดตัวฟอส เพราะฉะนั้นก็ทัตสึกิตายปุ๊บจบแล้วครับ ทีมผมไม่มี damage ที่สามารถที่จะกันตัวคอเขาได้ โอเค ประมาณนี้ก็ ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่านี่ครับจากที่ 10 ก็ล่วงมาที่ 22 เรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปปั้นกลับขึ้นมาใหม่ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนนะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวผมไปตอบให้สำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ